สหมงคลฟิล์มร่วมกับ ภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์จีนกำลังภายในชุด อภินิหารเดชกาวสั้นเทวดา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  ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม
独自在山坡，
จอมยุทธท่านนี้ มีนามว่า
高处未算高。
หลีคิมฮวง
命运在冷笑，
เขาท่องเที่ยวไปทั่วยุทธภพ
暗示前无路。
เพื่อที่จะเสาะแสวงหาเคล็ดลับวิชา
浮云由身边发出
เพื่อที่จะเป็นหนึ่ง
警告，
ในยุทธภพให้ได้ในสักวันหนึ่ง
我高是阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，倍觉孤高。
ระหว่างทาง
抛开
เขาได้ถูกลิ่วล้อแห่งพรรคมาร
爱慕，饱遭煎
ลอบทำร้าย
早
เพื่อที่จะขัดขวางการเป็นหนึ่งในยุทธภพ
知代价高。
เออเออเอย
先当高
นี่เจ้า เจ้า
进眼中天
เออ
ในขณะที่เขา
必须
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่นั้น
เออ
เขา
ฮะ
ได้รับความช่วยเหลือจากปรมาจารย์ตักหมอ
อะ ท่านคือเออ
โอ้โห Merry Christmas โอ้โห ท่านอาจารย์ได้มอบของวิเศษ
独自在山坡，
คือกาวสั้นเทวดา
高处未算高。
ที่เมื่อสวมใส่แล้วจะสามารถทำได้ทุกอย่าง
命运在冷笑，
ทั้งที่ไม่เคยทำได้มาก่อน
暗示前无路。浮云由身边发出
หลังจากนั้น เขาได้หมั่นฝึกฝนอย่างหนัก
警告，我高
เพื่อที่จะไปล้างแค้นหัวหน้าพรรคมาร
是阔步。
ตงฟางปุ๊ป๊ายให้จงได้
须知此山头猛虎满。
เคล็ดวิชา กรงเล็บพยัคฆ์วายุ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 
วันนี้ขอ LP
กระบวนท่าฝ่ามือพิชิตมังกร18เคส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 
วันนี้มีโปเกส18 เคส แต่ข้าสามารถทำเสร็จได้ในเวลา 18 วินาที ง่ายนิดเดียว ใช้วิชา
เคล็ดวิชา แยกกายากระเรียนทอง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 
ห้องแรกเป็นไส้ติ่งโอ้แผลดีครับห้องที่สองเป็นเลือดกำเดาไหลไม่ใช่ละอันนี้อะไรอ๋อกลับบ้านได้หมด
กระบวนท่า อดนอน มนุษย์ทองคำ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 
โอ้ยอ๋อสวัสดีครับอ๋อโอเคครับจะไปแล้วครับ อ๋อ นอนต่อดีกว่าอืม อืม อืม อืมอืม ครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวไปครับ อ่าเพลียจริงๆอืมอืมฮะ อ๋ออ๋อ ครับครับครับเออ ฮะโอเคครับครับครับรีบไปแล้วครับโอเคครับ อืมอืมโอ้ง่วง เออ เออวันนี้เป็นซอมบี้แล้วเออเออ โอ้เอาอีกแล้วโอ้ย
เคล็ดวิชา ฝ่ามือต้านอัศนีบาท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 
จงออกมาจงออกมาจงไหลลื่นจงไหลลื่น ออกมา ฮ่าฮ่า อ่า ได้ลูกแล้วครับคุณแม่ โอ้ ลูกชายซะด้วยโอ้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 
ในที่สุด เขาก็ได้ฝึกวิชาสำเร็จ วันล้างแค้นหัวหน้าพรรคมารก็มาถึง
ข้าคือตงฟางผู้ป้ายทั้งแผ่นดินต้องสยบให้ข้า ข้ามีเคล็ดวิชาฝ่ามืออัคนี
独站在山坡，
และคัมภีร์พิชิตกามโร
高处未算高。
ค
命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高是糊涂。
หลีเทียนห่วง
虽知似山头猛虎满布，胆小非英雄，
วันนี้คือวันตายของเจ้า
อืม
决不愿停步。
ข้าก็ได้ทบทวนเคล็ดวิชาทั้งหมดเพื่อมาสยบเจ้าเช่นกัน
冷眼对
กูไม่เชื่อมึงหรอก
อืม
是命
ยา
明月映山岗，会觉
จ้าจ้า
抛开外梦，饱遭煎熬，早
ยา
知代价高。
方淘尽，眼中天蚕，必须破龙。独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，
โอ้ ย CPR กูด้วย
暗示前无路。浮云由身边发出
<laughs> เจ้าไม่คู่ควรกับฝีมือของข้า
警告，
<laughs>
我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，倍觉孤高。抛开爱慕，饱遭煎熬，早知代价高。四方淘尽，眼中天蚕。